สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี หยังละตัง นอนนี่หยังนอ เกิดเหตุอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ สายยาง หลุดเป็นท่อนเป็นท่อน พูนอีกท่อนหนึ่ง เดี๋ยวสิเก็บเนาะค่ะเก็บเก็บเบิ้งนี่นี่ท่อนหนึ่งนี่สองท่อนสามท่อน นี่ ผลงานของ ของลูกสาวพ่อใหญ่อูด นี่อีกท่อนหนึ่ง สายยาง สายยางน้ำพี่น้องเอ้ย นี่นะคะผลงาน ผลงานของสาวอุ้มนะคะ สายยางขาดอีกแล้ว พอจักว่าเอาไว้แบบใด มาดูก๊อกนะคะ นี่ค่ะก๊อกพี่น้อง ยังหักแน่ป่ะ อืม ยังหักแน่ล่ะ นี่ก๊อกน้ำ ผลงานลูกสาว เป็นจังไดล่ะ พ่อใหญ่อูด ผลงานลูกสาวเจ้า ตอนนี้พ่อไปอยู่ จักไปทางไหนบ่ท่านเห็นหมอง กำลังมาตัดตัดหญ้าพี่น้องเอ้ย ซาสู้ซาไส้ไปหมดเลยนี่ สายยาง ขาดบ่เป็นชิ้นดี ผู้ใดเฮ็ดอุ้ม ฮะ ผู้ใดเฮ็ด ผู้ใดเฮ็ดกอกน้ำเฮ็ดสายยาง นั่น ถามแล้วย่างหนีเลย ได้เฮ็ดบ่นี่มีความผิดบ่นี่ ถามแล้วย่างหนีมีความผิดแล้วนี่ ดูนะคะพี่น้องเอ้ย ว่างหันกระขาดไปแล้ว สายยางของซาร่านะคะ คนส่งมาให้แต่โดนๆพุ่นละค่ะ ปีกลัวๆเร็ว ไปเมิดล่ะ เป็นหัวฉีดเนาะค่ะ <laughs> คงสิได้ซื้อใหม่ละ บอกพ่อใหญ่อูดซื้อใหม่โลด ผลงาน ของลูกสาว บอกพ่อซื้อใหม่เลยเด้อ เออ เอา สายยางกินน้ำไปบ้างหัน เอาให้สาวอุ้มกินน้ำแล้วก็บ่เก็บ ไกลๆ ก็เลยเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องขาดหมด แต่ว่าน้ำเศร้าไหลจังใดก็บ่ฮู้คือกัน โทษฐาน ต้องต้องถามพ่อใหญ่อูดแล้วนะ ผู้ใดเฮ็ดถามพ่อใหญ่อูดเบิ่งเด้อถามพ่ออูดเบิ่งผู้ใดเฮ็ดนี่ มาแล้วพุ่น ฮะ ผู้ใดเฮ็ดนี่
น้ำแตกก็สิ น้ำแตก
น้ำเศร้าไปซื่อๆแล้วบ่ฮู้แล้ว ผู้ใดเฮ็ด เออ ผู้ใดเฮ็ดล่ะอุ้มถามพ่อเบิ่ง
เอ้ยอุ้มด้วย
ไอ้อุ้มเฮ็ด นั่นบัดที่คนอื่นนั่น ให้เขาได้บัดเจ้าของให้บ่เท่านี้ เนาะอุ้ม เก็บอิหยังบ่เก็บดีๆ เบิ่งแต่ว่ากอกน้ำนี่จักเศร้าเองน้ำเศร้าไหลก็บ่ฮู้
น้ำเปิด
น้ำอยู่ไสบ่ปืน โอ้หมองนั่นนะ อือคักหลาย แต่ว่าหัวมันไปอยู่หม่องใดนี่ หัวสายยาง อิหยังทอง จะมาเบิ่งผลงานตินี่ ผลงานผู้ใดผลงานพี่อุ้มนั่นเขามาเบิ่งผลงานเขาไปแล้วพุ่น เออทองว่า ข่อยบ่เคยเฮ็ดเด้อ ผลงานของพี่อุ้ม ไปจะได
มุนเจียวออกได้ปะ
ฮะ
มุนเจียวออกได้
มันเจียวออกได้ ผู้ใดผู้ใดผู้ใดเอาไว้อุ้มฮะ พ่อฮืออุ้มนี่มีความผิดนี่ ฮะ
พูดมุน
พ่อติมีความผิด เนาะพ่ออุ่นนี่เก็บอิหยังบ่เรียบร้อย
มุนออกได้เลยน่ะ
หมุนเขียวได้อีก
เจ๊ยังดีใช่ไหม นี่แน่นอนหรอวะ
บ่แม่นความผิดอุ้มเด้อพ่อเก็บของบ่ดีเนาะ เอาไว้ส่งใดบ่ลูกสาวมือยาว เออบ่แม่นความผิดอุ้มบอกไง พ่อเอาไว้บ่ดี แม่นบ่อีหล่ะ พูดเอาไว้บ่ดีก็จังซั่นแหล้ว หักหมดอิหยังก็ได้ นั่น อาจารย์ก็ยังขับไปต้องแหงเอาญาติกันแล้วพุ่น เฮ้ยเฮ้ยญาติไปต้องแหงกันแล้ว ญาติให้เขาว่าอุ้มเออญาติให้เขา น้ำเนน้ำเน เฝ้าไปสิบแปดโมงแล้ว เฮ้ย หยอกกันแล้ว โอ้ยบ่ได้มาง่ายเหลว บ่ได้มาง่าย โดนบ่สั่นมื้อนั้นเจ้าไป ยามมื้อแลงเอาไปหยัง ไปโลดไปโลดไป เฮ้ย เอ้ย <laughs> เห็นเขาหยอกกันโยนดินใส่แล้ว อยากเล่นให้เขาเด็กหน่อย ขาดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยจะได้ซื้อสายยางหาซื้อสายยางมาใส่อีกแล้ว โอ้ย มาหยอกกันอยู่ทางหน้า อุ้มอยากเล่นน้ำ มวนคักเลย มวนแห้งติฮะ มวนแห้ง พุ่น พุ่น มาหยอกกันอยู่นี่ สาวอุ้ม สาวอุ้มจัดการแล้วพุ่นขี้ดินสิลอยมาแล้ว อยากเล่นนะเขาพุ่น เอาเครียดแล้วพี่น้องเบิ้ง <laughs> ก็ขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ